สวัสดีจ้าทุกคนจ้ามาพ้อกับยายเพียวกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายได้นึ่งปลาจ้านึ่งปลาตัวใหญ่ๆเลยเพีย มาจ้ามากินนำยายนึ่งปลากินกับอิหยังเตข้าวเหนียวจ้าปุ๊บนี่ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆเลยฮ้อนๆ แจ่วปลาแดก มึงเนี่ยปลาแดกเป็นโตเลยทุกคน โอ้ยคุย คุยปลาแดกก่อน อ้าปากค่ะ แซ่บ ข้าวเนาะ นึ่งใส่ผัก บักเขือ บ่ได้จ้ำเด้คุย คุยเอา มันคือสิปลาแดกโอ้ข้าวเหนียวติดมือ แซ่บ นึ่งปลา หวาน ปลาสด แครอท มาจะมากินนำยาย ผู้เฒ่ากินนึ่งปลา แซ่บ แซ่บฮะ เนื้อปลา ครับ แครอท แซ่บ มะเขือ เนี่ย เสก แบบแซ่บ ปลาย้ายตรงไง มา จำ แซ่บค่ะ ลูกเกลือโอ๊ย เขาย้ายเป็นอยากติดมือ หวาน แครอท แซ่บมาก อาหารผู้เฒ่าหนึ่งปลาหนึ่งผัก แซ่บ เนื้อปลาหวานหวาน ปลามีประโยชน์ กินแล้วจะได้ฉลาด ใครอยากฉลาดกินปลาหลายๆ เนื้อปลาขาว สีกปลาแดกนะ แซ่บ สีคักๆ เบิ่งนะ ข้าวกินมา หวาน แครอท แซ่บมาก อร่อย ข้าวติดมือยาย ติดมือคักคัก ข้าวก็ได้ แซ่บ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะเนาะ เศษข้าวออกจากมือ ข้าวติดมือ <laughs> ขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ยาย มีแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ยายเอาไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า